ไลโอประกาศความเป็นเบอร์หนึ่งด้านผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ หนุ่มกรรชัยคว้าตัวแอนทองประสมนั่งแท่นพรีเซนเตอร์แชมพูสมุนไพร ถือเป็นเบอร์หนึ่งด้านผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะสำหรับไลโอ จากการร่วมมือกันของผู้ประกาศข่าวแถวหน้าหนุ่มกรรชัยจากรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ และโหนกระแสทางช่อง สาม และบริษัท แปดแปด ไทยแลนด์จำกัดบริหารงานโดยคุณนพรัตน์มาลัยวงศ์กรรมการบริษัท แปดแปด ไทยแลนด์จำกัด ณ ลานอีเดนหนึ่ง เซ็นทรัลเวิลด์ ไลโอเนรมิตบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติจากสมุนไพรไทยกับไลโอ พร้อมกับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ ซึ่งงานนี้หนุ่มกรรชัย ที่ได้ชื่อว่าเป็นตัวพ่อแห่งวงการผู้ประกาศข่าว ปะทะกับตัวแม่แห่งวงการแสดงแอนทองประสม กับเจ้าของฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง มานั่งแท่นเป็นพรีเซนเตอร์สองสูตรจากสมุนไพรธรรมชาติไลโอแคปเปอร์ไลม์เฮอร์เบิลสูตรมะกรูด ลดรังแคความมัน อาการคันศีรษะ และไลโอบัตเตอร์ฟลายพีเฮอร์เบิลสูตรอัญชันผมดกดำเงางามมีน้ำหนัก เรียกว่างานนี้ค่ะ สร้างความฮือฮาให้กับวงการผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ และวงการบันเทิง พิเศษสุดช่วงเปิดตัวแชมพูสมุนไพรไลโอ ครีมนวดผมและทรีทเมนต์ขนาด สองร้อย มิลลิกรัม ราคาเพียงชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท พร้อมให้ลองสัมผัสธรรมชาติจัดได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
สูตรใหม่ของไลโอ
ครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นแอนอยู่ในส่วนของสูตรอัญชันค่ะค่ะ เป็นแชมพูค่ะครีมนวดแล้วก็ทรีทเมนต์ค่ะ
สูตรนี้มันดียังไงพี่แอน
ก็ดีตรงที่ว่าทำให้ผมเราดกดำเงางามมีน้ำหนักค่ะ ก็เหมาะสำหรับคนที่สภาพผมคือย่ำแย่ค่ะร่วงง่ายหรือแบบผมน้อย อย่างนี้ก็จะทำให้ผมเราหนานุ่มขึ้นค่ะ
พี่หนุ่มล่ะคะสูตร
ของพี่เป็นสูตรมะกรูดนะครับ ก็เอ่ออย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะว่าสูตรมะกรูดเนี่ยปกติแล้วเอ่อถ้าเกิดว่าในอดีตนะก็จะใช้มะกรูดเนี่ยนะครับในการสระผม นะครับ เพราะว่ามันจะเอ่อในเปลือกของมะกรูดเองเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันนะครับ แล้วก็พอสระผมไปเนี่ยเรื่องอาการคงอาการคันเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับมันก็ช่วยเรื่องเรื่องรังแคให้ได้ด้วย
อย่างพี่หนุ่มเองทำไมแบบถึงเลือกมาเป็นเป็นพี่แอนกับกับสูตรนั้น
คือจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้ว่าเราอ่ะคิดกันมานานแล้วว่าเอ๊ะเราจะทำสูตรเอ่อเราจะทำแชมพูสมุนไพรกัน แล้วก็ คือเป็นธรรมชาติมากอะไรเงี้ยแล้วก็เลยมองว่าเอ๊ะจะเอาใครดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เราก็เลยคุยกันว่าเออน่าจะเป็นแอนทองประสมนะเพราะว่าคือพี่กับแอนเนี่ยรู้จักมาตั้งแต่เด็กแล้วนะอย่างที่บอกบนเวที แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่พี่เห็นแอนเนี่ยก็เป็นคนที่แบบ ก็ธรรมชาติ มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็เอออย่างที่เขาบอกนะคือเขาออกกำลังกายเขาแบบเป็นคนที่แบบ คือใช้ชีวิตอยู่ธรรมอยู่กับธรรมชาติจริงๆอะไรเงี้ยแล้วคิดว่าเออมันน่าจะเหมาะกับกับกับ product ของเราด้วยอะไรเงี้ย
อย่างพี่แอนก็ได้ไปใช้ก่อนใช่ไหมก่อนก่อนจะตัดสินใจรับ
ใช้ก่อนค่ะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ลายใหม่ของพี่หนุ่มใช่ไหมคะแชมพูกับครีมนวดปกติก่อนหน้านี้พี่หนุ่มเขาจะมี อะไรนะคะประกันของขาวอะไรของเขาสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราเราก็เลยแบบอยากรู้จักก่อน จะได้รู้ว่าใช้แล้วเป็นยังไง เวลาพูดคนถามเราจะได้รู้จัก สินค้าที่เราถืออยู่ให้มันชัดเจนอะไรเงี้ยพี่หนุ่มก็เลยส่งมา แล้วมันก็ตรงกับจริตเราอยู่แล้วเพราะแอนเป็นคนกิน healthy ดูแลตัวเอง ทุกอย่างเองก็เชื่อว่าชีวิตคนเรามันต้องให้ธรรมชาติดูแลเราอยู่แล้วเออป่วยไข้เราต้องการเคมีบ้างในวันที่เราต้องป่วยหรือต้องการวัคซีนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ในระหว่างทางที่เราใช้ชีวิตยังไงมันก็ต้องอยู่กับธรรมชาติอยู่ดี
อืม
มันเป็นปรัชญาเดียวกันกับการใช้ชีวิตของเรา เราก็เลยรู้สึกเฮ้ยเราแบบ happy ที่ได้ได้ได้ถือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
เหมือนเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายด้วยความที่เป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะ แล้วก็ราคาเขาก็แบบราคาดีอ่ะคือจับต้องได้จริงๆ
แล้วก็ถูก
ใช่ค่ะ แล้วของเขาก็ดีด้วย แล้วก็หอมกำลังพอดีพอดีแบบสมุนไพรไทยอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อขายได้ตรงได้ซื้อได้ที่ไหนยังไง
ก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบเอ่อเอ่อสินค้าไลโอนะครับวันนี้ก็มี product ใหม่นะครับก็คือจะเป็นแชมพูสมุนไพรนะครับมีครีมนวดนะมีทรีทเมนต์นะครับคืออยากให้ลองใช้จริงๆนะครับเพราะว่าเอ่อมันหาซื้อได้ง่ายนะครับแล้วก็เชื่อว่าอันเนี้ยถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะครับก็หาซื้อได้เลยครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเอ่อบูธนะครับวัตสันเอ่อซีเจมอลนะครับหรือว่าอีกหลากหลายนะฮะก็คือสามารถหาซื้อได้เลยนะฮะหรือว่าจะซื้อที่ตัวแทนก็ได้นะครับแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปครับ
เห็นว่าจะตีตลาดต่างประเทศด้วยเหรอ
ใช่ครับตอนนี้ก็เริ่มจะเริ่มเริ่มเข้าไปที่จีนแล้วนะครับ
คิดว่าจะถูกใจคนจีนยังไง
ก็ก็เชื่อว่าก็น่าจะน่าน่าจะเข้าไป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 แชร์ส่วนแบ่งของตลาดจีนได้อยู่แล้วครับเพราะว่าคือไลโอเองเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นสูตรที่คนไทยเองเนี่ยพอใช้แล้วเนี่ยมันมันได้ผลได้ดีนะฮะพอไปอยู่ในมุมของจีนเนี่ยพี่จะเชื่อว่าคือด้วยแบบคนเอเชียเหมือนกันนะฮะแล้วเรื่องของของ product เองเรื่องของการใช้ที่มันจะเหมือนกัน
คือความสมุนไพรอันว่าคนจีนชอบอยู่แล้ว
อืม
ต่างชาติก็ชอบอยู่แล้ว
ใช่
ก็เลยคิดว่าเนาะน่าน่าน่าจะได้
ใช่
ตอนนี้มีตัวแทนสนใจมาเยอะไหมคะตัวแทนจากจีนอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีมีมีเยอะฮะมีมีที่จีนแล้วก็มีฟิลิปปินส์มีหลายที่ครับตอนนี้
เรียกว่า go inter
โกอินเตอร์ไปแล้วไล
ไลโอ go
โกอินเตอร์
โอ
inter
ใช่ใช่
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
สาธุ
ค่ะ
ครับ